บทที่ 165 หิมะบนอนุสาวรีย์ ห้องโถงไม่ได้สว่างไสวนัก กระเบื้องปูพื้นเรียบลื่นราวกับผิวน้ำมืดมิด ระยิบระยับด้วยแสงสีเงินเข้ม ฝักดาบแกะสลักจากกระดูก เครื่องเขินไม้จัน ลายไม้เนื้อแข็งราวกับหน้ากากแรคคูน ทุกสิ่งดูราวกับอบอวลไปได้รัศมีอันเคร่งขรึมในชั่วพริบตา ลู่เจียเจียคุกเข่าลงบนพื้น ชุดสีขาวราวหิมะพลิ้วไหว ราวกับกลีบดอกบัวที่โปรยปรายบนผืนน้ำ กลิ่นหอมมันอ่อนจางๆ ชายหนุ่มในชุดขาวหันมามองเธอ แสงด้านหลังส่องประกายจางๆ ลอดผ่านโครงหน้าของเขา เจียเจีย ชายหนุ่มเรียกชื่อเธอ ลู่เจียเจียเงยหน้าขึ้นช้าๆ ค่อยๆ ยืดตัวส่วนบนขึ้นทีละน้อย ชุดสีขาวแนบกระชับสัดส่วน ราวกับดอกลิลลี่น้ำที่ผลิบานในยามราตรี เธอยังคงคุกเข่าอยู่ สายคาดเอวสีดำโอบล้อมเอวบาง ชุดหลวมๆไม่สามารถปกปิดส่วนโค้งเว้าอันสง่างามของเธอได้ แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าลงสู่หุบเขา ฉากหลังของโลกเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดง ก่อนจะกลับคืนสู่ความมืดมิดอีกครั้ง ราวกับหยุดนิ่งอยู่กับกาลเวลา อาจารย์ ลู่เจียเจียหลับตาลง ริมฝีปากสีแดงสดราวกับแสงตะวันยามอัสดง เปล่งประกายราวกับจะสลายไปได้ด้วยสัมผัสเดียว ศิษย์ท่านมีที่พักหรือไม่ หนิงฉังจิวถือเสื้อคลุมคล้ายรังไหม พบกับเด็กชายตัวน้อยที่เชิงเขาติงเลอซือ ซื่อจ้องมองเด็กชายที่ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าอย่างว่างเปล่า ก่อนจะอุทานด้วยความตกใจ อาจารย์ อาจารย์ หนิงฉังจิวฮัมเพลงตอบ ติงเล่อซื่อมีสีหน้าเศร้าสร้อย และกล่าวว่า อาจารย์ผ่านมา2 เดือนกว่าแล้ว ท่านยังไม่มาพบข้า ข้านึกว่าท่านลืมข้าไปแล้วเสียอีก หนิงฉังจิวเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ศิษย์อาจารย์จะไม่ลืมท่าน อีก10 เดือนท่านจะต้องดวลกับศิษย์ของเจ้าเสียงเอ๋อ ฝึกฝนให้หนัก อย่าทำให้อาจารย์ต้องอับอาย หยานสือ ติงเล่ซือกระซิบเตือน หนิงฉังจิวพยักหน้า ใช่ ศิษย์ท่านไม่มีทางแพ้ได้หรอก ติงเล่ซือพยักหน้าอยากแข่งขัน ช่วงนี้ข้าทำงานหนักมาก อืม ดีเลย หนิงฉังจิวลูบหัวตัวเอง พลางคิดในใจว่าตนได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมจริง ๆ เขาได้พูดคุยกับลู่หยวนไบเพียงแค่ไม่กี่คำ แต่น้ำเสียงของเขาก็ดูบิดเบี้ยวไปเล็กน้อย เด็กน้อยเหลือบมองรังไหมบนหลังของหนิงฉังจิว และตกตะลึงไปใบหน้าของพี่สาวที่อยู่ในนั้น เมื่อเทียบกับเธอแล้ว หญิงงามแห่งเมืองหลินเหอกลับดูเหมือนคนบ้านนอก ติงเล่อซือรู้สึกประหลาดใจอย่างมากจึงกล่าวว่า อาจารย์ เรื่องนี้สำคัญหรือ พี่สาว ไม่ใช่ ภรรยาอาจารย์รู้ด้วยเหรอทำไมท่านมีคำถามมากมายอย่างนี้ หนิงฉังจิวตกตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนจะโกรธขึ้นเล็กน้อย เขาคิดในใจว่าการตัดสินใจเลือกศิษย์ของเขายังด้อยกว่าลู่เจียเจี้ย เขาถอนหายใจ ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหน ข้าต้องหลบซ่อน ติ่งเลือซื้อได้ยินเสียงตะโกนของผู้นำนิกายมาก่อน เขาคิดว่าอาจารย์ของเขาสมควรได้รับการเรียกว่าอาจารย์จริง ๆ ความสามารถในการก่อกวนของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก อาจารย์ครับ ข้าจะพาท่านไป ติ่งเลือซือตบหน้าอกตัวเองเบาๆแล้วกล่าวว่า มีคนอยู่มากมายที่นั่น ข้ารู้จักที่เปลี่ยว หนิงฉังจิ๋วพยักหน้าเห็นด้วย ติ่งเล่อซือนำทางพลางกล่าวว่า อาจารย์ครับ ที่นี่คือสวนผลวิญญาณ ปกติจะมีคนเฝ้า แต่วันนี้ยอดเขากลับวุ่นวาย ทุกคนกลัวภูเขาจะถล่ม ยิ่งใกล้เท่าไรยิ่งมีคนน้อยลง ในสวนมีชั้นบ้านหินเรียงราย แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างใน หนิงฉังจิวพยักหน้าและอุ้มลู่เจียเจียไปทางนั้น ในขณะนี้ทุกคนรอบเขาถูกเฝ้าทำให้เขาหนีออกไปนอกยอดเขาได้ยาก โชคดีที่ปรมาจารย์ทั้งสามยังคงภักดี และไม่มีใครมาตามล่าเขา เขาเชื่อว่าตราบใดที่ไม่มียอดฝีมือระดับราชสำนักม่วงมา เขาก็น่าจะทนได้อีกชั่วโมงหนึ่ง อาจารย์ครับ ติงเล่อซือร้องเรียกกระทันหัน มีอะไรหรือศิษย์หมิงฉังจิวถาม อาจารย์ครับ ท่านจำชื่อข้าไม่ได้หรือ ติงเล่อซือพูดขึ้นกระทันหัน หนิงฉังจิวเงียบไปครู่หนึ่ง ติงเล่อซือถอนหายใจด้วยน้ำเสียงเด็กแล้วกล่าวว่า อาจารย์ ข้าชื่อติงเล่อซือ เล่อซือของผู้มีเมตตาพบสุขในคุณเขา ผู้รอบรู้พบสุขในน้ำหนิงฉังจิวพยักหน้าอย่างจริงจัง มันจำได้ยากนิดหน่อย แต่ตอนนี้ท่านจำได้แล้ว ติงเล่อซือยิ้มอย่างมีความสุข ความสุขของเด็กๆมักจะเรียบง่ายกว่าเสมอ ในลานผลวิญญาณกลิ่นหอมอบอวล แต่หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน กิ่งก้านที่เคยอุดมสมบูรณ์ส่วนใหญ่ก็เหี่ยวเฉา ผลวิญญาณสีเขียวอ่อนส่วนใหญ่ร่วงหล่นลงพื้น ปกคลุมไปด้วยสิ่งสกปรก หลังส่วนผลวิญญาณมีบ้านหินเรียงราย เป็นที่พักของทหาร ยาม หนิงฉังจิวอุ้มลู่เจียเจียไปถึงประตูบ้านหิน เรียงรายชายเพื่อเธอเนายืนอยู่ที่ประตู ชายทุดกลาวดูชรา หลังงอเล็กน้อย ใบหน้าใต้เสื้อผ้าและผ้าคลุมสีคลาว คล้ายกับผลวิญญาณที่เน่าเละในโคลนอย่างช้าๆ เขาเงยหน้าขึ้นสบตากับหนิงฉังจิว ติงเล่อซือตกใจพลางกล่าวทันทีว่า อาจารย์ เขาไม่รู้จักเขา หนิงฉังจิวพยักหน้า ไม่เป็นไรหรอกศิษย์เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่าน บุรุษชุดกลาวกล่าวว่า ท่านคือหนิงฉังจิวหรือไม่
หนิงฉางจิ่วถอนหายใจ ข้าไปก่อเรื่องวุ่นวายกับศิษย์รุ่นก่อนของนิกายสวรรค์อยู่เจี้ยนหรือ ทำไมท่านผู้เฒ่าทั้งหลายถึงว่ารังแกศิษย์ธรรมดาอย่างข้า บุรุษชุดเทากล่าว ส่งคัมภีร์กระบี่สวรรค์อยู่เจี้ยนมา ข้าจะปล่อยท่านไป หนิงฉางจิ่วกล่าว ขอบเขตของผู้อาวุโสนั้นเกินจะหยั่งถึง ข้าไม่อาจเทียบเคียงท่านได้ ถึงแม้ว่าบุรุษชุดเทาจะไม่ได้เคลื่อนไหวมานานหลายปี แต่ขอบเขตของเขาก็ยังสูงส่งมาก จนแรงกดดันอันละเอียดอ่อนของเขานั้นรุนแรงอย่างยิ่งอยู่แล้ว แม้เพียงแค่การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ เขาก็ยังสามารถขจัดเจตนาสังหาร และจิตวิญญาณนักสู้ของคู่ต่อสู้ได้ดุจสายลม งั้นเจ้ายอมมอบคัมภีร์กระบี่ให้ข้าหรือ หรือเจ้าแค่พยายามถ่วงเวลา ชายชุดเทาเหลือบมองไปด้านหลัง ข้ารู้จักหญิงคนนี้ เธอเป็นปรมาจารย์ระดับสูง แห่งยอดเขาเทียนกู่ ข้าไม่คาดคิดว่านางจะทะลวงเข้าสู่แดนม่วงได้ตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นนี้ นับว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่นางก็ยังเยาว์วัย ต่อให้นางเข้าสู่แดนม่วงได้จริง มันก็คงไม่เปลี่ยนแปลงอะไร หนิงฉางจิวถาม อาจารย์หานฉือสัญญาอะไรกับเจ้าไว้ ชายชุดเทาเหลือบมองเขา แต่ไม่ได้ปิดบังอะไร พูดตรงๆว่า อาจารย์หานฉือบอกว่า ถ้าข้าจับเจ้าได้ เขาจะยินดีศึกษาคัมภีร์กระบี่กับข้า หนิงฉางจิวพูดอย่างจริงใจ ข้าก็ทำตามคำของง่ายๆ เช่นนี้ได้ เหตุใดจึงเชื่อคำพูดของชายแก่ๆคนนั้น ชายชุดเทาก็ยิ้มเช่นกัน หนุ่มน้อย เจ้ารู้วิธีประเมินสถานการณ์แล้ว มาเถอะ แสดงความจริงใจให้ข้าเห็น แล้วให้ข้าได้เห็นมรดกตกทอดเพียงหนึ่งเดียวในตำนานของตระกูลสำนัก หนิงฉางจิวรัดชุดกลมไหมของลู่เจียเจี้ยนให้แน่น ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง เมฆดำทะมึนลอยเข้ามาจากไกล พลังไฟฟ้าแตกกระจายในเมฆ กักเก็บเสียงคำรามของฟ้าร้อง ชายในชุดคลุมสีเทาเห็นด้วย ครึ่งหลังของคัมภีร์กระบี่สวรรค์อยู่เจี้ยน มีเพียง 18 กระบวนท่า แต่ 18 กระบวนท่าเหล่านี้ไม่ใช่วิชาดาบที่แท้จริง พวกมันชี้ไปที่รูปแบบการฟาดฟันด้วยดาบ และพลังวิญญาณ หลังจากฝึกฝนวิชาดาบทั้งหมดแล้ว แม้แต่วิชาแทงธรรมดาที่สุดก็สามารถใช้โจมตีถึงตายได้ หากใช้สูตรแห่งจิตของคัมภีร์กระบี่สวรรค์ ผู้ฝึกฝนจะหลบดาบได้ ประสาทสัมผัสหรือจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาต้องสามารถรับรู้ถึงอันตราย และมองเห็นวิธีการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ อย่างไรก็ตาม การฟันด้วยดาบนี้สามารถปกปิดเจตนาการฆ่า และหลบหนีการรับรู้ทั้งหมดได้ ราวกับเมฆหมอกใสที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ ไม่มีใครมองว่ามันอันตราย ทันทีที่หนิงฉางจิ่วปล่อยดาบออกมา บุรุษชุดคลุมสีเทาก็สัมผัสได้ว่า นี่คือการเคลื่อนไหวที่แท้จริงจากตำรากระบี่ ติงเล่อสือที่วัดวงการเคลื่อนไหวของหนิงฉางจิ่วก็ตกใจเช่นกัน ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่คมดาบ ราวกับจ้องมองการกระทำของหนิงฉางจิ่ว คอยแต่ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา10 ลมหายใจนั้นไม่นานนัก หนิงฉางจิ่วได้สำเร็จตำรากระบี่ทั้ง 6 รูปแบบแล้ว แม้จะสลับกัน บุรุษชุดคลุมสีเทาก็ดื่มด่ำกับวิชาดาบที่วิจิตรงดงามแต่ยากจะหยั่งถึง ไม่แพ้กัน ในโลกของการฝึกฝน วิชาและวิธีฝึกดาบมักถูกมองว่าด้อยค่า พลังที่แท้จริงอยู่ที่ขอบเขตการฝึกฝน ด้วยพลังอันมหาศาล สามารถฝ่าฟันทุกวิชาด้วยพลังอันมหาศาล แต่ในวันนี้กระบี่ของหนิงฉางจิ่วค่อยๆพลิกผันความเข้าใจของเขา หนิงฉางจิ่วหยุดมองการเคลื่อนไหว บุรุษชุดคลุมสีเทาสะดุ้ง กลับสู่โลกความเป็นจริงแล้วกล่าวว่า สู้ต่อไป หนิงฉางจิ่วกล่าว ด้วยระดับการฝึกฝนของเจ้า เพียงแค่ไม่กี่กระบวนท่านี้ ก็เพียงพอจะสังหารผู้นำนิกาย หลังจากที่เจ้าฆ่าเขา เขาจะบอกเคล็ดวิชาดาบที่เหลือ และวิธีการถ่ายทอดพลังวิญญาณให้กับเจ้า ชายชุดเทาจ้องมองเขาอย่างลึกซึ้งแล้วกล่าวอย่างเย็นชาว่า สู้ต่อไป หนิงฉางจิ่วไม่ขัดขืนและชักดาบออกมาต่อไป คัมภีร์กระบี่สวรรค์มาถึงกระบวนท่าที่ 14 กระบวนท่านี้ราวกับคนที่ยืนอยู่บนหลังม้า ถือดาบในแนวนอน เอนหลังทำท่าทางตลกขบขัน ติงเล่อซืออยากจะหัวเราะ แต่รอยยิ้มก็แข็งค้างไปทันทีที่มุมปากยกขึ้น ดาบของหนิงฉางจิ่วลอยไปข้างหน้าอย่างแผ่วเบา ทะลุช่องว่างในชั่วพริบตา แล้วมาอยู่ตรงหน้าชายชุดเทา เสื้อคลุมสีเทาของชาราไม่สั่นสะเทือนเลย พลังกระบี่ก็ไม่แผ่ซ่านออกมาเลย คมดาบที่ฟาดไปข้างหน้านั้นมั่นคง ราวกับทุกสิ่งที่คมดาบฟาดผ่านจะถูกผ่าครึ่งเหมือนเต้าหู้ แต่ความแตกต่างในระดับการฝึกฝนของพวกเขานั้นมากเกินไป หลังจากความเงียบงันชั่วครู่ ชายชราก็ละสายตาจากคมดาบ เขายกแขนเสื้อขึ้น นิ้วสองนิ้วโผล่ออกมาจากด้านใน เอื้อมมือไปจับใบมีดที่กำลังพุ่งเข้ามาอย่างมั่นคง ลมรอบข้างพัดใบหยกแห้งเหี่ยว เมฆดำกดต่ำลงราวกับฝนจะตกหนัก ติงเล่อสื่อไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เขารู้สึกแค่พราเมือ ก่อนที่ร่างของอาจารย์จะลอยล่องไปราวกับใบไม้แห้งเหี่ยว การโจมตีก่อนหน้านี้ของหนิงฉางจิวหยุดที่ลำคอของชายชราในชุดคลุมสีเทา นิ้วของชายชราแข็งราวกับหิน และดาบก็ดูเหมือนจะฝังอยู่ในหิน ทันทีที่จิตสังหารพุ่งผ่านคมดาบ เขาก็ปล่อยมือทันทีและถอยหลัง หลังจากตัดปลายดาบออกไป นิ้วของชายชรากระพือปีกราวกับใบมะเดื่อพัดเข้ามาอก ทั้งสองนิ่งอยู่ในอากาศเพียงครู่เดียว ฝ่ามือแตะลงบนอกของหนิงฉางจิ่วเบาๆ
ฝ่ามือแตะอก หลังจากสงบนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง หนิงฉางจิ่วก็กระเด็นกระเด็นไปราวกับกระสอบทราย ขณะเดียวกันใบไม้โดยรอบก็แตกละเอียดและแหลกสลายเป็นผง แรงกระแทกแผ่ซ่านเข้าที่อก พลังมหาศาลพุ่งเข้าสู่อวัยวะภายใน ทำลายพลังวิญญาณที่ปกป้องเขา เลือดสูบฉีด เขาไม่อาจรักษาพลังที่แท้จริงไว้ได้ เขากระเด็นถอยหลัง กระแทกลงพื้นอย่างแรง รสหวานพุ่งขึ้นในลำคอ เลือดพุ่งพล่านออกมา แข็งตัวอยู่กลางอากาศ อากาศรอบข้างราวกับจะแข็งตัว ชายชราชุดเทากล่าวว่า ในเมื่อเจ้าไม่จริงใจ อย่ามาโทษข้าที่ไร้ความปราณี เขายื่นมือออกไปวาดวงกลมตรงหน้า จากใจกลางวงกลมนั้น กระบี่สีขาวนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น หมุนวนเหมือนนาฬิกาแดด ก่อนจะพุ่งออกมาทีละเล่ม เล็งไปที่หนิงฉางจิว หนิงฉางจิวตัวสั่นด้วยความเจ็บปวด เขาพยายามขยับนิ้ว พยายามสร้างผนึกมือเพื่อปลดปล่อยวิชากระจกแห่งน้ำและจันทรา แต่ในชั่วขณะที่นิ้วสั่น กระบี่บินก็พุ่งเข้าใส่เขา ราวกับนกสีขาวที่บินเข้าหาหงส์ อาจารย์ ติงเลอซื่ออุทานพยายามเข้าไปใกล้ แต่ถูกกระแสลมพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง ระดับพลังของทั้งคู่ต่างกันมากเกินไป พวกเขาจึงเผชิญหน้ากัน โอกาสเดียวที่จะชนะของหนิงฉางจิวถูกทำลายลง บาดแผลที่สะสมในร่างกายก็ปะทุขึ้นทันที กระบี่บินฟาดเข้าที่หน้าอกของเขา พลังดาบพุ่งเข้าใส่หน้าอกของเขา เขารู้สึกราวกับร่างกายกำลังถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เขาเปรียบเสมือนว่าวที่สายขาด ถูกพายุพัดพาไป ดาบหักในมือของเขานั้นยากยิ่งนักที่จะเหวี่ยง แม้แต่จะปลดปล่อยพลังดาบออกมาก็ยากยิ่งนัก อ่อนแอเช่นนี้ยังกล้าขโมยคัมภีร์ดาบอีกหรือ ชายชราในชุดคลุมสีเทาสะบัดแขนเสื้อ มือข้างหนึ่งไพล่หลัง อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้า ราวกับตราประจำตระกูลของศิษย์ชาพุทธ ก่อนจะสวดคัมภีร์ขับไล่วิญญาณร้าย ชายชราในชุดคลุมสีเทาผู้นี้มีชีวิตอยู่มาหลายปี แต่กลับไม่ค่อยได้ออกจากภูเขาหวนผูและแทบไม่มีใครรู้จักเขาเลย ในแง่หนึ่ง เขาคือบุคคลอันดับหนึ่งรองจากปรมาจารย์นิกายสวรรค์ ในเวลานี้ด้วยเพียงสองกระบวนท่า เขาทำให้หนิงฉางจิ่วไร้ทางสู้โดยสิ้นเชิง เจ้ายังมีโอกาสจงมอบกระบวนท่าดาบที่เหลือมา ผู้อาวุโสในชุดคลุมสีเทากล่าว คนอ่อนแต่ไม่จำเป็นหรือสมควรได้รับสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ ท่านเป็นคนฉลาด ท่านควรเข้าใจ เสื้อผ้าของหนิงฉางจิ่วขาดวิ่น เสื้อคลุมที่ผูกติดกับชุดคลุมไหมของหลู่จาเจี้ยขาดวิ่น หลู่จาเจี้ยล้มลงกับพื้น สีหน้าสงบนิ่ง ผิดที่ผิดทางอย่างสิ้นเชิงท่ามกลางบรรยากาศอันวุ่นวาย เมฆดำที่ก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้าทวีความหนาแน่นขึ้น ดุจของเหลวสีเทาข้นหนืด ภายใต้นั้นมีสายฟ้าแลบ พุ่งทะยานดุจหมาพันตัว ในทันทีที่เมฆทะลักทะลวง หนิงฉางจิวรู้ดีว่าหากเขาปลดปล่อยกระบวนท่ากระบี่ 18 กระบวนท่าอย่างแท้จริง เขาคงไม่มีทางรอดพ้น การครอบครองสมบัติล้ำค่าเช่นนี้เป็นอันตราย แต่อย่างน้อยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ลังเลที่จะลงมือ หนิงฉางจิวพยายามลุกขึ้นยืนยกดาบหักขึ้นในแนวนอน สายตาของผู้อาวุโสในชุดคลุมสีเทาเย็นคอลงเรื่อยๆ ในเมื่อเจ้าไม่ยอมมอบมันให้ ข้าจะรับมันเอง ผู้เฒ่ากล่าว นิ้วทั้งห้าของเขากางออกราวกับตะขอ ท่าดาบของหนิงฉางจิวแทบไม่มีแรงต้านทาน ร่างของชายชราปรากฏตัวขึ้นในพริบตา มุ่งหมายจะฟาดฟันศีรษะของเขา หนิงฉางจิวเงยหน้าขึ้นไม่หลบหรือหลบหลีก ในตาของเขากลายเป็นสีทอง แสงสีทองนั้นส่องประกายใบหน้าของชายชราใต้หมวกคลุม เขามองเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ในตาของชายหนุ่มผู้นี้หายไปแล้ว และดวงตาขาวทั้งหมดของเขา ประกอบขึ้นด้วยเส้นด้ายสีทองที่ถักทอกันเป็นสายนับไม่ถ้วน เส้นด้ายสีทองเหล่านี้เปรียบเสมือนเส้นเลือด หรือบางทีอาจเป็นผืนดินเบื้องล่างที่อ่างว้าง ดวงตาของเขาลึกซึ้ง ราวกับครอบครองอาณาจักรสีทอง ชายชราในชุดคลุมสีเทาชะงักไปชั่วขณะ ดาบหักของหนิงฉานจิวแทงทะลุหน้าอกของทั้งสองคน เสื้อคลุมสีเทาขาดวิ่นเปื้อนเลือด บาดแผลนี้ไม่ได้ทำให้ชายชราในชุดคลุมเทาคลางออกมาแม้แต่น้อย เขาเพียงแต่ขมวดคิ้ว แล้วจึงมั่นใจว่าในตาสีทองที่ดูน่าเกรงขามเหล่านั้น เป็นเพียงการหลอกลวง นิ้วมือของเขาเลื่อนลง เอื้อมไปที่คอของหนิงฉางจิว ทันใดนั้นทุกอย่างก็ดับวูบลงไปหน้าชายชรา เลือดไหลรินออกมาจากในตา สภาพแวดล้อมที่มืดสลัวกลับสว่างขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่อาการตาบอดจะหายไป ชายชราเห็นอีกาสีทองบินออกจากดวงตาอย่างเลือนลาง ซึ่งเขาและหนิงฉางจิวสบตากัน มันกลายเป็นลูกศรสีทองพุ่งทะลุรูม่านตา ทันใดนั้นความเจ็บปวดรวดร้าวก็ทำให้รูม่านตาแตกเป็นสองรูในเบ้าตา หูดของเขาก็ปลิวไปด้านหลัง เผยให้เห็นศีรษะล้านๆของเขา นี่เป็นบาดแผลรุนแรงที่สุดที่ชายชราเคยได้รับ เขาเอื้อมมือออกไปพยายามคว้าวิญญาณสีทอง แต่นิ้วมือที่เปล่งประกายสีทองนั้นไม่สามารถคว้าไว้ได้ วิญญาณสีทองสามารถหลบหนีออกมาได้ แต่หนิงฉางจิวกลับถูกตรึงไว้ เขาคำรามด้วยความเจ็บปวด จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์แผ่ขยายออกไป แม้ยังตาบอดทุกอย่างรอบตัวก็สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในห้วงจิตสำนึก ร่างของหนิงฉางจิวที่กระนำถอยหลัง ถูกขยับเข้ามาอย่างรวดเร็ว มือแห้งเหี่ยวคู่หนึ่งจับที่คอของเขา คอของหนิงฉางจิวเกร็งขึ้นทันที เส้นเลือดทุกเส้นแข็งกระด้างดุจเหล็กสกล้า เท้าของหนิงฉางจิวลอยขึ้นจากพื้น ขณะที่ชายชราสุดเทาพยุงเขาขึ้น ร่างกายของเขาไร้พลังโดยสิ้นเชิง เขาไม่สามารถใช้มนตราใด ๆ มีเพียงสัญชาตญาณเอาชีวิตรอดเท่านั้น ที่ผลักดันให้จดจ่อพลังทั้งหมดไว้ที่คอ ต่อต้านอย่างสิ้นหวัง แสงสีทองในรูม่านตาของเขาค่อยๆ จางลง และในรูม่านตาสีมืดของเขาคือใบหน้าปีศาจของชายชราชุดเทา เขาคว้าแขนของชายชราไว้แต่ก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ มือที่ถือดาบหักพยายามจะยกขึ้นแทงที่คอของชายชรา แต่ผิวหนังของชายชรากลับแข็ง ราวกับเกล็ดงูเหลือมที่แทงทะลุไม่ได้ ริมฝีปากของชายชรายกยิ้มอย่างดุร้าย ก่อนจะฟาดดาบหลุดออกจากมือ
โครม เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้า เสียงฟ้าร้องกลบเสียงดาบกระทบพื้น ไม่ ดาบไม่ได้กระทบพื้นเลย ทันใดนั้น เสียงสัญญาณเตือนภัยดังสนั่นก็ดังขึ้นในจิตสำนึกของเขา หนิงฉางจิวรู้สึกว่าภาพนี้คุ้นตา แต่จิตสำนึกของเขากลับพร่ามัวจนไม่อาจหวนกลับ มือของชายชราคลายออก มือที่กำคอของหนิงฉางจิวถูกตัดขาดที่ข้อมือ ลมหนาวโหยหวน ลู่เจียเจี้ยคว้าดาบหักที่กำลังจะร่วงหล่น เสื้อคลุมสีขาวของนางค่อนข้างบาง คิ้วและดวงตาเย็นชา ผมสีดำที่พลิ้วไหวดุจสายฟ้าฟาดราวกับสายฟ้าฟาด บัดนี้นางไม่ใช่ภูตน้อยที่ลงมาจากสวรรค์ หากแต่เป็นข้ารับใช้หญิงผู้เย็นชาและงดงามที่เดินทางมาจากแดนใต้พิภพ หลู่เจียเจี้ย คำพูดของชายชราในชุดคลุมสีเทาถูกบดขยี้ด้วยสายฟ้า ทันทีที่ลู่เจียเจี้ยหลุดพ้นจากมนตราปีศาจภายใน มนตราสายฟ้าก็มาถึงแล้ว ฝุ่นผงและใบไม้ร่วงหล่นบนพื้น หมอกน้ำและกระแสไฟฟ้าในอากาศ เมฆดำและสายฟ้าแห่งภัยพิบัติบนท้องฟ้า ทุกสิ่งในสายตา ทันใดนั้น ลู่เจียเจี้ยก็โผล่ออกมาจากรังไหม พลังดาบดุจน้ำแข็งอาบไหล ราวกับว่าโลกทั้งใบคืออาณาจักรดาบที่เธอสร้างขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ และกระแสชีวิตทั้งหมดในโลกก็เป็นเพียงการเคลื่อนดาบที่เธอกระทำในทุกอิริยาบถ ทันใดนั้นชายชราในชุดคลุมเทารู้สึกว่าโลกทั้งใบเป็นศัตรูของเขา ข้างลู่เจียเจี้ย พลังดาบอันเบาบางพุ่งทะยานเป็นวงโค้ง ดังฟู่ฟ้า ถอนรากถอนโคนหญ้าและใบไม้แห้งนับไม่ถ้วน ถือฟันดาบไร้ขอบเขตใส่ชายชราในชุดคลุมเทา ผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาไม่เข้าใจ แม้นเธอจะมีพรสวรรค์อันโดดเด่น แต่ลู่เจียเจี้ยก็เป็นเพียงแค่ผู้ฝึกฝนที่เพิ่งก้าวข้ามขอบเขตอายุไข และเข้าสู่ขอบเขตราชสำนักม่วง เธอจะครอบครองรัศมีดาบอันทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไร พลังชีของผู้อาวุโสชุดเทาพ่วยพุ่งขึ้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาได้เก็บตัวอยู่ในหอปรมาจารย์นิกาย สะสมพลังวิญญาณไว้มากมายนับไม่ถ้วน เขายังอ่านตำราฝึกฝนอันล้ำซึ้งที่สุดของทวีปน่านใต้ เกือบทั้งหมดที่เก็บไว้ในหอปรมาจารย์นิกาย ณ บัดนี้ ร่างกายของเขารู้สึกราวกับทะเลอันโหมกระหน่ำกำลังพลิกคว่ำ ความรู้ทั้งชีวิตของเขาพลิกผัน ในบรรดาตำราเหล่านั้นมีวิชาดาบของนิกายสวรรค์ วิชายุทธเกราะของนิกายเต๋า ความลับปรากฏการณ์สวรรค์ของนิกายล้ำลึก และวิชายุทธวัชระอมตะของนิกายรอกร้าง วิชายุทธนับพันเปรียบเสมือนบัลลังก์สูงตระหง่านนับร้อยที่ผุดขึ้นมาจากท้องทะเล ทำให้ร่างกายของผู้อาวุโสชุดเทาดูสง่างามอย่างหาที่เปรียบมิได้ ด้วยระดับการฝึกฝนของเขา หากเขาไม่ต้องการจับตัวเด็กหนุ่มผู้นี้ไว้เป็นๆ เขาจะถูกซ่องโจมตีและตาบอดได้อย่างไร รัศมีดาบไร้เทียมทานของลู่เจียเจี้ยก็ถูกปิดกั้นไว้ภายนอกมหาสมุทรแห่งวิชาเต๋าอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้เช่นกัน เธอเหลือบมองหนิงฉางจิ่วผู้ล่วงลับ ก่อนจะจ้องมองผู้อาวุโสในชุดคลุมเทา ดวงตาของเธอไร้รอยธรรมะ อันหง่างามและน่าเกรงขามนับไม่ถ้วน ดุจเมือง เธอเพียงจ้องมองชายชราอย่างเงียบงัน สายตาของเธอละสายตาจากทุกสิ่ง เธอกำดาบหักไว้และค่อยๆผลักมันไปข้างหน้า จากนั้นทุกสิ่งก็กวาดไปทั่ว ผมสีดำยาวสลวยของเธอเปล่งประกายเจิดจรัสราวกับผมของหญิงงามที่เผลาสีไปในพริบตา ระหว่างเสาปลักที่ก่อร่างเมืองอันน่าเกรงขามคือ นิกายดาบ นิกายเต๋า นิกายล้ำลึก และนิกายรอกร้าง รัศมีดาบดุจทรายและสายน้ำในแม่น้ำพัดผ่านมา และแม่น้ำก็เอ่อล้น พลังดาบแต่ละหยดหนักราวกับ1 ล้านปอนด์ในช่วงเวลาอันสั้นยิ่งนัก พลังฝึกฝนอันมหาศาลของชายชราชุดเทาไม่อาจต้านทานได้ และส่วนใหญ่ก็สูญสลาย ดาบหักของลู่เจียเจี้ยแทงทะลุทรวงอกของคู่ต่อสู้ บนท้องฟ้า ภัยพิบัติสายฟ้าฟาดได้สิ้นสุดลง เมฆดำแปรตัวเป็นพลาสมา ก่อตัวเป็นแอ่งสายฟ้าที่อาจข้ามไม่ได้ พลังของแอ่งสายฟ้านี้แทบจะไม่มีใครได้ยินมาก่อนในประวัติศาสตร์ของนิกายสวรรค์ แม้แต่สายฟ้าที่ไหลทะลักเพียงสายเดียวก็ส่งกลิ่นอายแห่งการทำลายล้าง ลู่เจียเจี้ยเงยหน้าขึ้น ดวงตาดุจดาบเบิกกว้างดุจเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีวันดับ เธอกำด้ามดาบไว้ในมือข้างหนึ่ง และบ่าของชายชราไว้ในอีกมือข้างหนึ่ง เธอลอยขึ้นจากพื้นดินอย่างกระทันหัน ขณะที่ฟ้าฟาดลงมาหยะราวกับเสา ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าดุจสายรุ้งสีขาว สายรุ้งประทะกับสายฟ้า โลกสว่างไสวดุจกลางวัน ยอดเขาทั้งสี่อาบไล้ด้วยสายฟ้าไร้สิ้นสุด กรอกย่องกันที่ทรุดโทรมก็พังทลายลง ลู่เจียเจี้ยยังคงประคองชายชราในชุดคลุมเทาไว้ ฝ่าฟันสายฟ้าพิบัติ พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ค่อยๆบดขยี้สายฟ้าที่ทรงพลังอย่างไม่เคยมี ไม่นานเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวก็ดังขึ้น รอยแตกสีขาวราวหิมะนับไม่ถ้วน ปรากฏขึ้นกลางแอ่งสายฟ้า รุ้งขาวพุ่งทะลุแอ่งสายฟ้า ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ก่อนจะแปลเปลี่ยนเป็นดาบอมตะนับไม่ถ้วน ฟาดฟันลงมาอีกครั้ง เสียงคำรามยังคงดังกระทึกครึงคราม ราวกับท้องฟ้ากำลังจะพังทลาย แอ่งสายฟ้าแตกกระจาย สายฟ้าทรงกลมสีม่วงอมฟ้านับไม่ถ้วนพุ่งเข้าโจมตีผู้แสวงหาภัยพิบัติ ลู่เจียเจี้ยร้องเสียงแหลม แปลงสายฟ้าให้เป็นไฟที่หลอมดาบของเธอ เสื้อคลุมสีเทาบนดาบของเธอได้สลายหายไปนานแล้ว ถูกสายฟ้าและไฟทำลายล้าง
เสียงฟ้าร้องบนฟ้าค่อยๆเงียบลง ลู่เจียเจียสะบัดข้อมือปัดสายฟ้าออกจากดาบ ดาบหักที่เดิมทีเป็นเพียงของธรรมดา บัดนี้กลับเปล่งประกายวาววับดุจดาบสวรรค์หลังจากถูกสายฟ้าฟาด ภัยพิบัติสายฟ้าครั้งใหญ่ถูกนางดับสูญไป เสื้อคลุมสีขาวบริสุทธิ์ของนางลอยอยู่กลางอากาศชั่วขณะ ยืนยันว่าภัยพิบัติได้ผ่านพ้นไปแล้ว ก่อนที่นางจะโฉบลงมาราวกับว่าวหิมะ ทิ้งร่องรอยแห่งภาพติดตาไว้ เมื่อนางมาถึงหน้าหนิงฉางจิ่ว นางช่วยหนิงฉางจิ่วที่บาดเจ็บให้ลุกขึ้นยืน ระงับพลังปราณดาบทั้งหมด แล้วใช้พลังวิญญาณปกป้องจุดสำคัญที่สุดของเขาทันที หนิงฉางจิวกำคอแน่นไอไม่หยุด เขาดูหนาวมาก กอดแขนแน่นและตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ลู่เจียเจี้ยอยากจะคลุมกายเขาไว้ แต่กลับพบว่าเหลือเพียงผืนเดียว เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะโอบกอดเขาไว้แน่น เธอใช้ร่างกายเป็นดาบจุดไฟอ่อนๆ สลายความหนาวเหน็บที่แผ่ออกมาจากหนิงฉางจิว หนิงฉางจิวเงียบลง พิงอกราวกับถูกฝังอยู่ในทุ่งฝ้าย เขากล่าวว่า ขอบคุณ ลู่เจียเจียกระซิบ ขอโทษที่ข้ามาช้าไปหน่อย หนิงฉางจิวกลั้นหายใจแล้วถามว่า เจ้าเห็นอะไรในห้วงคำสาปปีศาจแพ้ในของเจ้าบ้าง ราบรื่นดีหรือไม่
ลู่เจียเจี้ยเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะปล่อยเขาแล้วพูดว่า ก็แค่ห้วงคำสาปธรรมดาธรรมดาในใจ หนิงฉางจิวครุ่นคิดครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า การต่อสู้กับจิ้งจอกเฒ่างั้นหรือ ลู่เจียเจี้ยพยักหน้า จะเป็นอะไรได้อีก หนิงฉางจิวฮัมเพง หานฉึกกำลังฝืนกฎธรรมชาติ พยายามยึดทรัพย์สมบัติทั้งหมดของสำนักสวรรค์ แล้วบังคับให้รวมร่างกับอสรพิษเก้าหัว ระวังตัวด้วยล่ะ ลู่เจียเจี้ยกล่าว อย่าคิดมาก ข้าจะพาเจ้าไปรักษาอาการบาดเจ็บ หนิงฉางจิ๋วชี้ไปด้านหลังแล้วพูดว่า นั่นศิษย์ของข้า ลู่เจียเจี้ยเหลือบมองเขา เด็กชายที่ชื่อติงเล่อสื่อ เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา ภายใต้พลังอำนาจมหาศาลเช่นนี้ เขาคงหมดสติไปบนพื้น ลู่เจียเจี้ยโยนดาบหักออกไป ยกขึ้น แล้วส่งเขาไปยังหอดาบ ราวกับนึกอะไรขึ้นมาได้ ลู่เจียเจี้ยก็พูดขึ้นทันทีพลางวางมือบนหลังของเขา เรียกข้าว่าอาจารย์ อะไรนะ หนิงฉางจิ่วนิ่งไปครู่หนึ่ง ลู่เจียเจี้ยพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ข้าบอกให้เจ้าเรียกข้าว่าอาจารย์ หนิงฉางจิ่วขมวดคิ้ว เจ้าเป็นอะไรไป ข้าไม่รักษาเจ้าถ้าเจ้าไม่เรียกข้าว่าอาจารย์ เราไม่ได้บอกกันไว้หรือว่าเราจะปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมกัน เจ้าจะมองข้าตายไปเฉยๆไม่ได้หรอกใช่ไหม เจ้าพูดจาเหลวไหลเช่นนี้ได้ยังไง เจ้าเห็นอะไรในห้วงคำสาปปีศาจภายในกันแน่ หุบปาก เรียกข้าว่าอาจารย์ อาจารย์ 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 ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม ลู่เจียเจี้ยขมวดคิ้วเล็กน้อย ราวกับไม่พอใจอะไรบางอย่าง เธอนึกถึงเหตุการณ์เมื่อครู่นี้ แล้วถามขึ้นว่า ขาของเจ้าไม่เป็นไร หัวเข่าของเจ้าบาดเจ็บหรือไม่ หนิงฉางจิวคิดว่านางเป็นห่วงเขาจึงรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เขากล่าวว่า ข้าสบายดี ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของท่านอาจารย์ งั้นคุกเข่าลง ลู่เจียเจี้ยขัดจังหวะเขาและออกคำสั่ง อะไรนะ หนิงฉางจิวตกตะลึง เขาคิดในใจว่าเด็กผู้หญิงคนนี้โดนฟ้าผ่าหรือเปล่า เขาประท้วงว่า เจ้าคิดจะทำอะไร ลู่เจียเจี้ยราวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่งอนงอน และตั้งใจจะเอาลูกฮอทอนเคลือบน้ำตาลมาครอบครอง พูดว่า ถ้าเจ้าไม่คุกเข่า ข้าจะใช้ไม้บรรทัด หนิงฉางจิ่วกล่าวว่า ลู่เจียเจี้ย ถ้าเจ้ายังทำตัวแย่เช่นนี้ต่อไป ไม่ช้าก็เร็ว ข้าจะ คำพูดของเขาถูกขัดจังหวะ ลู่เจียเจี้ยและเขาหันศีรษะเข้าหากัน มองไปที่ห้องโถงของประมุขนิกายโดยไม่พูดอะไร
เธอสัมผัสได้ถึงรัศมีปีศาจที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แม้เธอจะเชี่ยวชาญวิชาดาบ และก้าวขึ้นสู่แดนม่วงแล้ว แต่เธอก็ไม่มีความมั่นใจแม้แต่น้อยที่จะเอาชนะรัศมีปีศาจนั้นได้อย่างสิ้นเชิง ยอดเขาและสี่สายธารถูกตัดขาด และภูเขาหวนผู่ก็ปรากฏขึ้นบนโลก บนยอดเขา พญานาคเก้าหัวราวกับสายฟ้าที่ร่ายรำ อาจารย์ หนิงฉางจิวพึมพำเบาๆ ราวกับว่าต้องการจะสั่งสอน ลูเจียเจี้ยลุกขึ้นยืนขวางทางเขาไว้ แผ่นหลังอันงดงามของนาง ราวกับอนุสาวรีย์ดาบที่ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวโพลน